มา เอาละจันทวิสัยวางออกซ้ายมาดูสปปลาวเปิดคอลูกนี้ ลึกเข้าซองซินยีนยีอ่องครับวินฝาก หนึ่งสองอ่องกองมันไปให้ย้อนหลัง ไฮเพียวินไฮไมคีแล้วโอ้โหเพื่อนจ่ายไม่ทะลุอีกครับจังหวะจ่ายของซอวินเทียน พยายามจะไปไล่บอลแต่ว่าไฮเพียวินครับ จะหนีโอ้แล้วไปผลักทางด้าน
ไปครับ
ไฮสั้นๆมามาที่ไสยสิทธิ์ ไสยสิทธิ์ เปิดมาภูสมนี้ วินเนียงตูนทำดีครับบ่งชงให้เพื่อนเล่นต่อโอ้โหแต่สปปลาวช่วยกันไปสไลด์เอาบอลกลับมาได้ครับ สุภจันทร์ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ไสยสิทธิ์ ไสยสิทธิ์ ให้ยอมแล้วซินยีนยีอองสาดยาวขึ้นมาเลยครับยังเจอดักไว้ได้ครับโดยไสยสิทธิ์ ดีดขึ้นหน้าแม่เพื่อนไม่รู้ครับที่หาซอ จับลั่นไปสปปลาวได้สวนมากได้มาบ้างนะครับดูจังหวะนี้ของทางกีดา
ที่กลางจะให้กับหมายเลขยี่สิบเอ็ด พุทธลักษณ์ โอ้ถึกตีตัดคืนมาทางนี้ จังหวะนี้ผู้ตัดสินว่าอืม ยังมวยดุด ถ้าจังหวะแล้วก็สวนกลับแล้วก็ดุดเนาะ จะเปิดจังหวะนี้ยังบ่ผ่านไสยสิทธิ์ ไสยสิทธิ์เฮ็ดได้ดี ณรงค์สิทธิ์ยกมาที่ไสยสิทธิ์อีกครั้ง
ใส่ยาสิทธิ์เปิดบานโอ้โหจังหวะนี้ เดี๋ยวบานเดียบพื้นง่ายๆเนาะแต่ว่า บานมันกระดอนเห็นให้สกัดยาเอาสิที่ผ่านยังไปได้ไปได้ตบเข้าไปจังหวะนี้สกิลก็ยาวโอ้ยังไปได้วิสองวิสามไปเข้าไปยาวประตูเจ้า จังหวะนี้โอ้ กาทองทางอ่ะนำทางอยู่ในเจนลุดสองลุดสามแต่ว่าโอ้ยิงโบถือเองจังหวะนี้โอกาสทองที่จะ
ติดบล็อกบุญทวีอีกครั้งหนึ่ง พยายามตัดสินใจเปิดเข้ามาในเอาละนำทายูไนเต็ดจังหวะนี้ยิงอ้าวเฮียบห้อยโอ้โห เป็นประตูที่ว่าสวยงามนี่หลีเนาะสำหรับทำจังหวะนี้นำทายูไนเต็ด โอ้ไซยสิทธิ์เนาะ เบิ่งคืน จังหวะ โอ้โหกับโตยิง
สโมสรบานเตะน้ำทายูไนเต็ดได้ประตูที่หนึ่งจากนักกีฬาหมายเลขสี่สิบห้า
ปั่นโค้งโค้งเข้าไปเนาะ ไซยสิทธิ์
ไชยสิทธิ์ สิงห์สว่าง
ไซยสิทธิ์สิงห์สว่างโอ้กับโต
น้ำท้าโอ้โด่งเลยเนี่ยเมืองละโอ้ยเกือบโอ้โสรศักดิ์เอา แสงมานี่เอายังได้อยู่โอ้โสรศักดิ์ออกมาไกลเอาน้ำท้าเก็บได้บ่จังหวะนี้โอ้ยซาเกินไปจับหลังมาซาดิ่งลูกนี้โอ้ โอ้ โสรศักดิ์ออกมาไกล อืมซ้ำจังหวะนี้ทั้งไซยสิทธิ์ โอ้เบิ่งจังหวะที่ น้ำท้าแนมเห็นโสรศักดิ์ออกมาไกลเกือบถึกลูกนี้ลักไกล อืมเกือบถึกลักไกลโสรศักดิ์เบิ่งขึ้นอีกนิดนึง สร้างสรรค์โอกาสจะเพิ่มขึ้นได้ป่าเอาน้ำท้าได้โอกาสโต้ขึ้นมาพระเสาไหลต่อมาที่ไซสิทธิ์ไซสิทธิ์เจมมาสุขสวัสดิ์ออกจากจังหวะแต่รับหน้าบอลลูกนี้โอ้ผู้เล่นของ สร้างน้อยพยายามประท้วงว่าเป็น
ถึงนำท่าดักได้ ไสยสิทธิ์ไสยสิทธิ์ไปเองลูกนี้ไสยสิทธิ์ลากขึ้นมา จังหวะนี้พุทธศิษย์บานอยู่ที่แดนกลางนำท่าดักได้ว่าจังได เหลี่ยมเล็กสี่สิบห้าไสยสิทธิ์ไสยสิทธิ์ ยกมาให้
น้ำตาในบ้านน้ำตาในบ้านแทงขึ้นไปตะปีกซ้ายน้ำตาในบ้านแทงขึ้นไปซ้ายลูกเขาในความเกโตน้ำตาน้ำตาน้ำตาโอ้จังหวะนี้ติดเซฟของตังปูนินไสยสอนโอ้ถือว่าเป็นบ้านบุก อืมถือว่าเป็นบ้านบุกที่กดดันเขาตั้งสารวัตรยูไนเต็ด
场面上的被动，他们还在努力的尝试。蒙拉队再次发起了快速，最后被三名防守队员包夹之下，球权是断了回来，但是最还是在蒙拉队脚下，又是蒙拉队在继续控球。四十五号，沙亚西斯。球在蒙拉队的脚下控制，队员，球权回到。
สุริยะสุริยะ กัมมา
หากเส้นทางยังอีกไกลเพื่อเป้าหมายจะฝ่าไป
อ่อนครับสัญญสิทธิ์ สัญญสิทธิ์สิงห์สว่างเปิดโค้งเข้าหน้าประตูเข้ามือโซซาเอาหลุดมือ
อุปสรรคมีเท่าใดบ่เคยบัน
ได้มาหน้าประตูขึ้นโอ้ได้โอ้เรียบร้อย จังหวะที่หนึ่ง ขึ้นมาเป็นประตู
เข้าประเด็นในรอบที่สองรอบแปดทีมสุดท้าย ขึ้นเกมมา เอาละไซยสิทธิ์ไซยสิทธิ์สิงห์สว่างสปีดบาน คอดเข้ามาได้ไซยสิทธิ์ จังหวะนี้เอาละน้ำท้าโอ้โห เฮียโพย
หมายเลขสามอนุรักษ์เปิดสอง
ตะวันถึกลุมอยู่สามคนใช้เหรียญหนึ่งสอง ยูเซยาวยาวเอาลุดมาสี่คนไซยสิทธิ์สปีดไวกว่าอยู่แล้วไซยสิทธิ์มาจังได เปิดเข้ามาเรนแปรนิ่มๆแล้วก็เข้าไปแล้ว เรนยิงเป็นประตูที่สาม ตอนนี้สำหรับเราลีกหนึ่งก็จะมีทาง ด่านสร้างน้อยแล้วก็เอสลา และ เบิ่งจังหวะนี้ไซยสิทธิ์ปาดเข้ามาสุขสวรรค์หอบจักรวาล เข้าไปอย่างสวยงามเนาะ ไซยสิทธิ์
บานเอาไปให้ทีม ปริศาสตร์ในบานกันอยู่ หัสดง ไซยาซิดหัวหน้าทีมลอกบานเข้ามาได้จุดโทษยังได้บานกันอยู่ไซยาซิดโอกาส เป็นโอกาสของทั้ง
นำท่าโตกามาไสยสิทธิ์กัปตันทีม ไสยสิทธิ์ไปที่ กูเนโอยิงจังหวะนี้เรียบร้อย ประตู